ดังนั้นณโอกาสนี้ จึงขอถือโอกาส โดยการนำท่านทั้งหลายนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นการปฏิบัติสมาธิภาวนาในท่านั่ง ในเมื่อเรานั่งลงไปแล้วรู้อารมณ์จิตของตัวเอง นึกว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่จิตของเรา พระธรรมก็อยู่ที่จิตของเรา พระสงฆ์ก็อยู่ที่จิตของเรา พระพุทธเจ้าก็คือจิตรู้ของเรา พระธรรมก็คือจิตที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี พระสงฆ์ก็คือเจตนาตั้งใจจะละความชั่วประพฤติดีอยู่ตลอดเวลา จิตของเราเป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกันแล้วทุกคน แต่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของเรามันยังมีพลังน้อย เพิ่งเริ่มเป็นแสงลิบหลี เล็กกว่าแสงหิ่งห้อยนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจึงมาตั้งใจปฏิบัติภาวนาเพื่อให้แสงพุทธธรรมอันนั้นสว่างไสวขึ้นในจิต โดยการบริกรรมภาวนา โดยการพิจารณาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกายและใจและจิตของเรา โดยการตามรู้อารมณ์จิตของเรา ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ขอบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าการทำสมาธิภาวนานี้ เพื่อฝึกฝนอบรมจิต ให้มีพลังงานคือสมาธิความตั้งมั่น มีสติสัมปชัญญะมีพลังแก่กล้า ว่องไวต่อการรับรู้สถานการณ์ในสิ่งแวดล้อม แม้ว่าเราจะภาวนาทำจิตให้มีสมาธิลึกซึ้งสักเพียงใดก็ตาม จุดมุ่งหมายอยู่ที่เพื่อ ทำให้จิตมีความมั่นคงต่อการทำความดี มีสติสัมปชัญญะพิจารณาให้รู้รอบคอบไม่ใช่ปฏิบัติอย่างผู้งมงาย นี่อยู่กันที่ตรงนี้ ส่วนเรื่องกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานั้น อย่าเพิ่งไปพยายามละให้มันเสียเวลา แต่เรามาสร้างพลังสมาธิคือความมั่นคงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดรอบรู้ให้มันเกิดขึ้นในจิตของเราให้ได้ คือทำจิตของเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ลักษณะของจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตสงบนิ่งสว่างไสวใสสะอาดเหมือนกระจกเงา เมื่อจิตของท่านผู้ใดเป็นอย่างนั้น เราสามารถที่จะรู้ว่าจิตแท้จิตดั้งเดิมจิตที่เป็นพุทธะนั่นมันเป็นอย่างไร เมื่อพุทธะยังไม่ปรากฏเด่นชัดเราก็ต้องพยายามปฏิบัติเรื่อยไป เมื่อจิตมีความมั่นคงมีสติมั่นคง ความสว่างกระจ่างแจ้งมองเห็นสิ่งต่างๆมันจะบังเกิดขึ้นเอง ถ้าหากเรายังทำสมาธิอบรมสติสัมปชัญญะยังไม่ดีพอหรือยังไม่มีพลังงานพอที่จะใช้การได้ แม้ว่าเราอยากจะรู้จะเห็นอะไรมันก็เหมือนคนตาบอด คนตาบอดมองไม่เห็นอะไร แล้วมันจะไปรู้ไปมองเห็นอะไรได้อย่างไรข้อนี้ฉันใด จิตที่ยังมืดมนถูกกิเลสทั้งหลายมันปิดบัง ถูกความปรารถนาลามกมันปิดบังอยู่ภายในจิต แล้วมันก็มืดมิดไม่ให้เรามองเห็นสิ่งใดๆตามความเป็นจริง มันก็จะไปมองเห็นแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสละทิ้งแล้วเช่นลาภยศสรรเสริญสุขเป็นต้น อันนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ท่านสละทิ้งหมดแล้ว ทีนี้เรามามองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของดีวิเศษ ไปยึดไปปรารถนาอยู่ในสิ่งนั้นเท่านั้นความปรารถนามันก็ปิดบังดวงตาไม่ให้มองเห็นธรรมอันละเอียด คือไม่ให้มองเห็นธรรมอันถูกต้อง มองไปที่ไหนก็เห็นแต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เป็นที่น่ารักใคร่ชอบใจ ส่วนดวงจิตที่สะอาดสว่างสงบ เราจะมองไม่เห็นเพราะกิเลสเหล่านี้มันปิดบัง ดังนั้นการปฏิบัติธรรมด้วยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมมีกฎเกณฑ์ที่เราควรจะเอาใจใส่ ศึกษาให้เข้าใจ กฎหมายปกครองบ้านเมืองก็ยังมีแม่บท แม่บทของกฎหมายก็คือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญปกครองบ้านเมืองนั่นเป็นตัวบทกฎหมาย ศาสนาพุทธ หลักของการปฏิบัติและคำสอนก็ต้องมีตัวบท ตัวแม่บทของศาสนาพุทธคืออะไรใครรู้ไหม เพราะฉะนั้นต้องพยายามทำความเข้าใจ ตัวแม่บทของศาสนาพุทธอยู่ที่มนุษยธรรม มนุษยธรรมอันนั้นคือศีลห้า ศีลห้าข้อนี่แหละเป็นแม่บท เป็นกฎเกณฑ์ที่ชาวพุทธผู้นับถือพระพุทธศาสนาก็จะต้องยึดเป็นหลักปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติตามแม่บทนี้ไม่ได้ อย่าไปกล่าวถึงที่เราจะต้องปฏิบัติให้มันได้มรรคผลนิพพานไม่มีทาง ถ้าศีลห้าไม่ดีความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นศีลห้านี้จึงเป็นคุณธรรมปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ เมื่อเช้านาทีพระภิกษุสงฆ์สามเณร ยังมีการด่าตำหนิติเตียนกันเพ่งโทษกัน แล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาเพราะไม่มีศีลห้า ศีลห้ามันไม่บริสุทธิ์จึงด่ากันได้ตำหนิกันได้ติเตียนกันได้ บางทีใครๆทำอะไรขึ้นมาก็ไปเดือดร้อนถึงตัวเอง กินข้าวอิ่มแล้วเลอออกมาคนได้ยินก็ไปเดือดร้อนเขาเลออยู่ที่คอที่ปากเขา นี่รู้เสียเถิดว่าตัวเองนี่ไม่มีศีลห้าจึงได้เที่ยวยกโทษไปถือเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาเป็นปัญหาให้เกิดเรื่องต้องถกเถียงกัน เพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติที่นี่ อาตมาจึงย้ำย้ำย้ำอยู่ที่ศีลห้าข้อเท่านั้น ทำไมจึงต้องย้ำอยู่ที่ศีลห้าข้อเพราะบริวารของอาตมายังไม่เลิกทะเลาะกัน พวกนี้ศีลห้าไม่บริสุทธิ์สะอาดแล้วมันจะไปปฏิบัติธรรมขั้นสูงได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องย้ำอยู่ที่ศีลห้า ใครจะว่าหลวงตาพุธไม่มีภูมิก็ตามใจ เพราะพิจารณาดูแล้วบาปกรรมทั้งหลายที่เราทำลงไปนั้น ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการปฏิบัติผิดศีลห้าที่จะต้องไปตกนรก เมื่อวานนี้พวกท่านทั้งหลายยังไม่ได้สมาทานศีลแปดก็รับทานข้าวเย็นกันอยู่ บางคนแก่จนจะเข้ากระโลงแล้วก็ยังอุตส่าห์เอาแป้งมาผัดหน้ายังแถมเขียนคิ้วทาปากเข้าไปด้วยก็ยังได้ไม่เห็นจะไปตกนรก ใครจะประดับตกแต่งจะทานข้าวเย็นหรือจะฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ดูการละเล่นต่างๆก็ดูได้ทำได้แต่ไม่ ไม่มีโทษถึงต้องตกนรก ถ้าหากว่าใครละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งตกนรกทันที นี่คือแม่บทของศาสนาพุทธอยู่กันที่ตรงนี้ ต้องพากันทำความเข้าใจให้ดี ถ้าหากว่าผู้บวชในพระพุทธศาสนานี่ไม่สังวรในศีลห้าข้อนี้ <coughs> ปฏิบัติศีลห้าข้อนี้ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดี แม้ว่าเราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือศีลแปดมันก็พัง เพราะตัวแม่บทที่เป็นพื้นฐานมันไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราละบาป ละบาปละอย่างไรก็ละที่ศีลห้านั่นเอง ใครไม่ทำผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งได้ชื่อว่าละบาปได้เด็ดขาด เมื่อได้มาละบาปได้โดยเด็ดขาดแล้วผลเพิ่มของบาปมันก็ไม่มีสิ เมื่อวานนี้ทุบหัวปลาต้มยำรับทานอยู่แต่วันนี้หยุดแล้ว แล้วก็หยุดต่อไปจนกระทั่งชั่วชีวิต บาปมันก็มีอยู่เพียงแค่นั่นแหละเพียงแค่ทุบหัวปลาเพราะเราไม่ได้ทุบมันอีก นี่พูดง่ายๆฟังให้มันเข้าใจ เราก็เอาไปพิจารณาตรวจตราศีลของตัวเองว่าเราบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีไหม เมื่อปฏิบัติได้ก็แผนเป็นแผนการของการตัดผลเพิ่มของบาปไม่ให้มากขึ้นมีเท่าไหร่ก็อยู่เพียงแค่นั้น ทีนี้นอกจากจะเป็นการตัดทอนผลเพิ่มของบาปแล้ว ยังเป็นอุบายบั่นทอนพลังของกิเลสให้ลดน้อยลงหรือหมดไป ปฏิบัติอย่างไรเล่าท่าน เมื่อโกรธจัดก็นึกถึงศีลข้อปาณาติบาตมุสาวาทพระพุทธเจ้าไม่ฆ่าไม่ด่าไม่ตี เราก็หยุดทันที ถ้าจิตใจมันโลภมันอยากได้โน่นอยากได้นี่ ถ้าเป็นทางที่ได้โดยชอบธรรมแล้วให้มันโลภไป อยากได้อะไรแสวงหาเอาด้วยลำแข้งแต่ให้มันถูกต้องตามศีลและธรรมกฎหมาย แต่ว่าอย่าให้มันผิดศีลข้ออทินนาทาน เจ้าหนุ่มเจ้าสาวทั้งหลายเกิดรักเกิดชอบกันอย่าไปลักลอบล่วงเกินจิตใจของพ่อของแม่ผู้ปกครอง งดเว้นกันที่ตรงนี้ ใครนึกอยากจะโกหกหลอกลวงก็นึกถึงศีลข้อมุสาวาทใครมัวเมาในการเล่นหวยบัตรหวยเบอร์เล่นการพนันสุรายาเมา ก็นึกถึงศีลข้อสุรางดเว้นทันที ตั้งใจเอาไว้ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะหยุดฉันจะงดฉันจะเว้น ฉันเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ต้องตั้งใจให้มันแน่วแน่ว่าเราจะละบาปตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า ถ้าเราละไม่ได้เว้นไม่ได้เราจะเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าได้อย่างไร นี่คือหลักและกฎเกณฑ์ของการละความชั่วหรือละความบาปมันอยู่กันที่ตรงนี้ ถ้าละบาปได้ตามกฎเกณฑ์ของศีลห้าแล้วหายห่วง ไม่ต้องไปกังวลอะไรอีก เมื่อมีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์มันก็ตัดกรรมตัดเวร การตัดเวรก็คือว่ายุติการทำกรรม ยุติการทำกรรมที่ชั่วที่จะทำให้เกิดเวรอาฆาตพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันมันก็หมดเท่านั้น คือว่าสิ่งใดที่มันจะเป็นกรรมเป็นเวรที่ชั่วจะให้ผลร้ายก็หยุดมันทันที ไม่ต้องไปหาพระที่ไหนมาเสกมาเป่าให้หมดกรรมหมดเวรมันไม่มีทางหรอก การตัดกรรมตัดเวรก็คือการหยุดทำบาปตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ อันนี้เป็นการตัดกรรมตัดเวร เพราะฉะนั้นหลักของการตัดกรรมตัดเวรมันอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อเราตัดกรรมตัดเวรได้เด็ดขาด ว่าจิตของเรานี่มันสงบไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะโยมนะ มันสงบอย่างไร เพราะมันไม่มีความหวาดระแวง ว่าคนโน้นเขาจะมาทำร้ายคนนี้เขาจะมาทำร้าย ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีเนี่ย เป็นผู้ยอมเสียสละชีวิตเพื่อชีวิตของคนอื่น ชีวิตเลือดเนื้อในกายของเราสละทิ้งหมดแล้วแม้จะเข้าไปในป่าเสือมันก็ไม่กิน เพราะเสือมันไม่อยากกินของที่เขาทิ้งแล้วมันจะกินแต่ของที่เขาหวงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เรามาเป็นนักปฏิบัติ ต้องทำความเข้าใจในแม่บท ของศีลหรือระเบียบที่เราจะพึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แล้วก็ตั้งใจ ทำสมาธิภาวนาโดยวิธีการต่างๆที่เราคล่องตัวและชำนิชำนาญมาแล้ว <coughs> ให้จิตมันมีความมั่นคง ทีนี้สำหรับวิธีการทำสมาธิในวันนี้ จะขอแนะนำเอาไว้สองวิธี วิธีหนึ่งท่องบริกรรมภาวนาพุทโธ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 เอาไว้ทุกลมหายใจ ไม่เฉพาะแต่เวลาที่เรามานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดท่องพุทโธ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 ได้ตลอดเวลา เวลาเราพูดมีสติเวลาเราคิดมีสติ เมื่อเราท่องพุทโธแล้วมันเป็นอุบายทำจิตให้มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็มีพลังของสมาธิบังเกิดขึ้นจิตมีความเข้มแข็ง สติว่องไวรู้ทันการ ต่อไปเราอาจจะไม่ท่องพุทโธก็ได้กำหนดตามรู้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดทุกขณะจิตทุกลมหายใจ จนกระทั่งมันเป็นเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้ประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมาทำสติกำหนดตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิด เป็นอุบายวิธีฝึกหัดจิตของเราให้มีความสำรวม เมื่อเรามีสติรู้อยู่กับสิ่งเหล่านี้จักขุนาสังวโรสาธุเราก็ได้สำรวมตา สาธุโสเตนะสังวโรเราก็ได้สำรวมหู คาเนนะสังวโรสาธุเราก็ได้สำรวมจมูก เคียวหายะสังวโรสาธุเราได้สำรวมลิ้น กายเยนะสังวโรสาธุเราได้สำรวมกายมนาสาสังวโรสาธุเราได้สำรวมจิต การสำรวมนั่นคือเจตนาตั้งใจคอยระแวดระวัง เป็นอุบายให้เกิดสติสัมปชัญญะเพราะสิ่งนั้นๆเป็นอารมณ์จิต เมื่อจิตมีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกย่อมเพิ่มพลังงานขึ้นมาทำให้ศีลบริสุทธิ์สะอาด เพราะเรามีสติคอยระมัดระวังอยู่ ตาเห็นรูปมีสติหูได้ยินเสียงมีสติ จมูกได้กลิ่นมีสติลิ้นได้รสมีสติ โดยเฉพาะเรื่องลิ้น ได้อาหารที่มีรสถูกปากไม่ถูกปากไม่สำคัญ ถ้ามันอร่อยก็กินให้มันมากๆถ้ามันไม่อร่อยก็กินแต่น้อยๆอย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจและอย่าบ่น เอากันแค่นี้ กายถูกต้องสัมผัสก็มีสติใจนึกคิดก็มีสติเอาสติตัวเดียวคอยกำกับระมัดระวังอยู่ แล้วเมื่อเรามีสติสังวรระวังอยู่กับสัตว์สิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นอุบายวิธีให้กายวาจาและใจของเราเป็นปกติ กายปกติไม่ฆ่าไม่ลักไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารไม่ดื่มน้ำเมา วาจาของเราไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูด เพ้อเจ้อเหลวไหล ใจของเราไม่เพ่งเล็งในสมบัติของคนอื่นไม่อยากได้สมบัติของคนอื่น ไม่พยาบาทอาฆาตเคียดแค้นใคร มีใจมีความเห็นชอบเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นว่ามีบุญบาปมีบุญมีสุขมีทุกข์มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มี ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตต้องมีสมาธิมีสติปัญญา ได้ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะตามกฎแห่งความเป็นจริงคือรู้อนิจจังทุกขังอนัตตารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อจิตมีพลังงานดีแล้วมันจะรู้ของมันเองไปหมดนั่นแหละ แต่นี่เราปฏิบัติยังไม่ถึงยังไม่ได้แต่เราอยากจะรู้มากๆรู้มากๆแล้วก็ได้แต่คุยกลายเป็นคนตาบอดคุยสูง เพราะฉะนั้นเราจะหัดเป็นคนตาบอดคุยสูง นักปฏิบัติทั้งหลายโดยส่วนใหญ่มีแต่คนตาบอดคุยสูง ผู้ที่ทำตัวเป็นนักปฏิบัติเป็นกรรมฐาน หากว่าเราปฏิบัติสมาธิ สมาธิยังไม่เกิด จิตยังไม่เป็นสมาธินี่ เราไปคุยไม่ได้หรอกถ้าขืนคุยก็มีแต่เรื่องโกหก มนุษย์ในโลกนี้ใครหนอจะโกหกได้แนบเนียนเกินพระผ้าสีดำๆไม่มี เพราะฉะนั้นให้ระวัง ครูบาอาจารย์ของเราท่านย้ำนักย้ำหนาว่าเอาสมาธิให้มันได้เอาสมาธิให้มันได้ ในการทำสมาธิ ทำอย่างนี้เด้อ เอาไปลองทำลองดูถ้าใครไม่เชื่อก็รับฟังไว้แล้วก็ทำไว้ลองดู วันนี้ก็มีแม่ชีคนหนึ่ง ไปถามว่า ทำไมจิตใจมันมีแต่ความฟุ้งซ่านมันไม่สงบสักทีว่าอย่างนั้น สงสัยจะไปโดนใครโกหกมาละมั้งว่าจิตมันฟุ้งซ่าน มันเป็นอย่างนี้ก่อน ศีลอบรมสมาธิ ศีลเนี่ยหมายถึงศีลที่บริสุทธิ์อย่างต่ำศีลห้า กายวาจาบริสุทธิ์ปราศจากโทษ เมื่อมานั่งสมาธิแล้วจิตก็สงบเป็นสมาธิได้ง่าย สมาธิที่มีศีลเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยมันทำให้เกิดปัญญา ที่ได้คำว่าปัญญาที่เกิดขึ้นมานี่มันไปรู้พระไตรปิฎกจบทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อย่างนั้นหรือเปล่าอย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้น ปัญญาที่มันเกิดขึ้นก็คือความคิดที่มันคิดไม่หยุดนั่นเอง จะเป็นความคิดอะไรก็ได้ที่มันคิดไม่หยุด เราไม่ได้ตั้งใจคิดมันก็คิดของมันขึ้นมาตั้งใจคิดมันก็คิดของมันขึ้นมา เพราะที่เราไปเข้าใจผิดว่าความคิดนั้นคือความฟุ้งซ่านแล้วเราก็อยากจะให้จิตมันหยุดคิด เพราะเราติดความสงบติดความนิ่งของจิต แต่แท้ที่จริงคำบริกรรมภาวนาพุทโธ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 ที่ท่องเอาไว้นั่นน่ะ มันอะไรเสียอีกก็คือความคิดนั่นแหละ มันอะไรเสียอีกก็คือความคิดนั่นแหละ ทีนี้เมื่อภาวนาพุทโธพุทโธหัดคิดพุทโธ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 จนคล่องตัวชำนิชำนาญแล้วสมาธิมันเกิดเด้ พอสมาธิมันเกิดขึ้นมานิดหน่อยมันก็ทิ้งพุทโธที่มันตั้งใจคิดอยู่นั่น แล้วไปคิดอย่างอื่นขึ้นมา ความคิดอย่างอื่นนั่นก็คือความคิดเหมือนกันกับพุทโธนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมีความคิดเกิดขึ้นมาเองปล่อยให้มันคิดไปเลย ปล่อยให้มันคิดไปแล้วเอาอย่างนี้ ตั้งใจเอาไว้ว่าเอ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 าแกจะคิดไปถึงไหนฉันจะตั้งใจดูแก คิดไปเหนือไปใต้คิดไปนรกคิดไปสวรรค์ คิดไปบ้านคิดไปช่องคิดไปเที่ยวหาเที่ยวแต่เที่ยวสาวคิดไปลักไปขโมยไปจี้ไปปล้นตามมันไป ตามมันไปรู้มันไปมันจะไปถึงไหน ทีนี้ถ้าเราเอาความคิดนั้นเป็นอารมณ์จิตกำหนดสติตามรู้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 มันไป เมื่อสติสัมปชัญญะตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้น ผลมันจะเกิดขึ้นเป็นสองอย่าง ถ้าสติตามทันความคิดทุกขณะจิตจิตคิดไปดูไปคิดไปดูไปคิดไปดูไป ตัวคิดไม่หยุดนั่นเป็นตัววิตก สติรู้พร้อมในขณะที่จิตมีความคิดนั่นคือตัววิจาร จิตคิดไม่หยุดเรากำหนดดูมันเรื่อยไป แต่เดี๋ยวปีติมันก็บังเกิดขึ้น คิดไปดูไปคิดไปดูไปกายก็เบาจิตก็เบา หนักหนักเข้า กายก็สงบจิตก็สงบ มันสงบอย่างไรมันคิดอยู่ไม่หยุดมันสงบอย่างไรเอาคำพีไหนมาพูด มันคิดอยู่มันสงบ พอจิตตัวรู้สติตัวรู้มันเป็นปกติ ไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายในความคิดนั้นคิดแล้วก็ปล่อยวางไป แล้วอารมณ์กับจิตมันโดดดื่มซึมซาบ สติที่ไปกำหนดรู้อยู่ที่ความคิดที่เกิดดับเกิดดับอยู่นั่น อย่างแน่วแน่มั่นคง รู้ทันทุกขณะจิตเขาเรียกว่าอะไร จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ใช่หรือ ภาวนามาจนจะตายโง่โง่ไม่เข้าทาง ความคิดที่มันคิดอยู่ไม่หยุดสติไปตั้งอยู่ที่ความคิดกำหนดรู้ที่ความคิดตลอดไป นี่แหละตัวนี้แหละเขาเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นักปฏิบัติทั้งหลายโง่มานานแล้ว เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจซะให้ดี ท่านอาจารย์เสาท่านพูดเป็นคติเตือนใจไว้ว่า โอ้เมื่อก่อนนี่จิตข้ามันสงบสว่างสวัยแต่เดี๋ยวนี้มันมีแต่ความคิด มันไม่สงบสักที นี่อาจารย์ใหญ่เปิดคัมภีร์เอาไว้อย่างนี้ทำไมลูกศิษย์ไม่จดจำคำสอนของอาจารย์ เออเพราะฉะนั้น เรามาสอนกรรมฐานอยู่นี่เกือบยี่สิบปีหรือยี่สิบปีแล้วมันจึงหาคนเอาดีเอาดีไม่ได้เพราะไม่เชื่อครูบาอาจารย์ อาจารย์ใหญ่ท่านว่าเวลานี้จิตข้าไม่สงบมีแต่ความคิด พอถามท่านว่าจิตมันเสื่อมหรืออย่างไรเอ้าถ้ามันเอาแต่นิ่งสงบอย่างเดียวมันก็ไม่ก้าวหน้าสิท่านว่าอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์สังเกตตัวให้ดี ถ้าขณะใดจิตของเรามีความคิดก็ปล่อยให้มันคิดไปบ้างแต่ให้มีสติกำหนดตามรู้ไป เมื่อกำหนดตามรู้ไปแล้วถ้ามันนิ่งว่างก็ปล่อยให้มันว่างก็ปล่อย